ครับเราก็จะพามาดูการอ่าน datasheet ของตัว UJT นะครับหรือ Unit Junction Transistor นะครับผม โดยเบอร์ datasheet ที่นำมานะครับจะเป็น เอ็น ที อี หกสี่หนึ่งศูนย์ นะครับคำอธิบาย datasheet นะครับระบุว่า Unit Junction Transistor ที่มีตัวถังแบบ ที โอ เก้าสอง นะครับผมแบบมาเพื่อการใช้งานวงจรพันและเวลาวงจรการตรวจจับการทำงาน และวงจรจุดชนวนอุปกรณ์ของไทรซิสเตอร์นะครับผมถัดมาจะบอกรายละเอียดอัตราการทนไฟฟ้าสูงส่งของค่าต่างๆนะครับ โดย datasheet เนี่ยจะบอกว่าทดสอบที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศานะครับ โดยค่าหลักๆก็จะมีอัตราสูญเสียกำลังไฟฟ้าหรือ พี ดี นะครับ อยู่ที่ สามร้อย มิลลิวัตต์ มีการทนกระแส ไอ อี สูงสุด ห้าสิบ มิลลิแอมป์แรงดันไบอัสกลับสูงสุดที่ขา E และขา บี สอง สามสิบ โวลต์ แรงดันสูงสุดตกคร่อมขา บี สอง และขา บี หนึ่ง ที่ สามสิบห้า โวลต์ อุณหภูมิการทำงานที่รอยต่อหรือ ที เจ เนี่ยอยู่ที่ลบหกสิบห้า องศาเซลเซียสถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และมีอุณหภูมิสะสมที่ลบหกสิบห้า องศาเซลเซียสถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับอ่ะโดยส่วนถัดมานะครับผม ถัดมาจะบอกรายละเอียดอัตราการทนไฟค่าต่างๆนะครับ โดยโดยทดสอบ โดยทดสอบที่อุณหภูมิห้องครับ ยี่สิบห้า องศา ตัวแรกจะเป็นอัตราส่วน intrinsic stand off นะครับ มีค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปดห้า ต่อมาค่าความต้านทานระหว่างขาเบส มีค่าอยู่ที่ สี่ ถึง เก้าจุดหนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ โดยส่วนนี้จะเป็นค่าสัมประสิทธิ์อุณหภูมิความต้านทานระหว่างขา บี หนึ่ง และขา บี สอง ส่วนถัดมาจะเป็นแรงดันอิ่มตัวที่ emitter นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า โวลต์ กระแส emitter สูงสุดหรือ ไอ พี นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ไมโครแอมป์ กระแส emitter ต่ำสุดหรือ ไอ วี นะครับ อยู่ที่ เจ็ด มิลลิแอมป์นะครับ นี่จะเป็นส่วนหลักๆที่เราจะอ่านใน Data Sheet ของตัว UJT กันนะครับ โดยส่วนด้านล่างจะเป็นขนาดมิติต่างๆของตัว UJT นะครับ